ขอให้เจอกับคนที่เขาจริงใจ คนที่เพิ่นบ่มีพันธะใดๆคนที่พร้อมจะมีแค่หนูคนเดียวอยากได้อีหลี ท่านเจ้าข้าเปิดดวงชะตาให้เจอคนรักหนูจริงสักที ถ้าได้ผู้บ่าวดีๆหนูสิรำแก้บนถวาย ให้เจ้าลอยอ่องลอง เฮียงกันลองสอง กับเขา อยู่เทิงสวรรค์มาวัดที่เจ้ายังผ่านได้เฮาได้ฝัน ก็ดีใจหลาย เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื้อเอา คักคักเด้อใจ แม่นสิยังฮักเขา คือเก่า ก็ต้องถอย ออกมา ไกลๆตอนนี้พันเป็นแฟนคนอื่น จำใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องเฮ็ดใจ ยามคิดฮอดเขา ถ้าสิบ่ได้เป็นคู่ ฟ้าเพิ่นบ่อยู่ สุขเฮาใส่ปลายฟัน เอาใจซอยน้ำสู่อัน ให้โศกให้มานได้รางวัลใหญ่เด้อสาว เพื่อคนที่อายหา เจ้าอยู่หม่องใด ก็ดีใจนำคือเก่าบ่เครียดบ่ขมให้เจ้า ที่ทิ่มฮักเฮาให้เจ้า นั่นไป เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื้อเอา คักคักเด้อใจ แม่นสิยังฮักเขา คือเก่า ก็ต้องถอย ออกมา ไกลๆตอนนี้พันเป็นแฟนคนอื่น จำใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตา สิหาย ก็ต้องเฮ็ดใจ ยามคิดฮอดเขา
สวัสดีครับ บริษัทนากาชิ ครับผม ที่เห็นอยู่นี้คือชุด2x2 15 BV นะครับผม เรามาส่งกันที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วก็พร้อมติดตั้งนะครับผม เราก็ test เสียงให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้
คันบ่แม
สนใจชุดนี้ติดต่อแอ่ดมินได้เลยนะครับ
นผู้สา
กับบริษัทนากาชิครับผม
ว
รับส่งทั่วประเทศครับ
ของ เฮา จื่อเอา คักคักๆเด้อใจ แม่นสิยังฮักเขา